สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ เกาะเต่า เกาะสวรรค์ กลางทะเลอ่าวไทย เกาะเต่าเป็นเกาะเล็กๆทางฝั่งอ่าวไทย ตั้งอยู่ในอำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะเต่ามีรูปร่างโค้งงอเหมือนเมล็ดถั่ว เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2442 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสเกาะเต่า พระองค์ทรงจารึกพระปรมาภิไธยย่อไว้บนหินแหลมจปร ทางใต้สุดของหาดทรายรี ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2486 เกาะเต่าถูกเป็นที่คุมขังนักโทษการเมืองที่ถูกย้ายมาจากเกาะตะรุเตา จนถึงปีพุทธศักราช 2487 ในที่สุดนักโทษได้รับพระราชทานอภัยโทษและได้ถูกส่งตัวกลับบ้าน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2490 มีพี่น้องฝาแฝดตาโอและตาเอื้อม ผู้บุกเบิกรุ่นแรกได้แล่นเรือใบมาจากเกาะสมุย พวกเขาได้นำข้าวสารบรรทุกมากับเรือ และเมื่อมาถึงเกาะเต่าก็เริ่มถางที่ หาเศษซากของคุกมาสร้างกระท่อมสำหรับพักอาศัยชั่วคราว ต่อมาพวกเขาก็ได้พาครอบครัวมาตั้งถิ่นฐานที่เกาะเต่า 6 ปีหลังจากนั้นผู้คนส่วนใหญ่เป็นคนเกาะพะงันที่เริ่มย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่เกาะเต่าแห่งนี้ ชีวิตความเป็นอยู่ของเกาะเต่ายุคนั้นเป็นไปอย่างเรียบง่ายและพอเพียง ชาวบ้านทำมาหากินด้วยการจับปลา ทำสวนมะพร้าว ทำสวนผลไม้ และปลูกข้าว สมัยนั้นเกาะเต่ามีเต่าทะเลอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ในฤดูวางไข่ของแต่ละปี บนชายหาดจะเต็มไปด้วยลูกเต่าที่เพิ่งเกิดใหม่ จนทำให้หาดทรายกลายเป็นสีดำ สมัยนักท่องเที่ยวยุคแรก ในปีพุทธศักราช 2520 นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลุ่มแรกได้เดินทางมาเกาะเต่าเพื่อสำรวจธรรมชาติใต้น้ำที่อุดมสมบูรณ์ ในปีพุทธศักราช 2527 ผู้คนก็เริ่มสร้างธุรกิจและที่พัก ตั้งแต่นั้นมาเกาะเต่าก็เริ่มเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้บริเวณใกล้เคียงยังมีเกาะนางยวน ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มีสันทรายเชื่อมต่อกับเกาะในลักษณะเหมือนทะเลแหวก หากใครมาเกาะเต่าก็ควรที่จะไม่พลาดแวะไปเยี่ยมชมเกาะนางยวน และขึ้นไปบนจุดชมวิวเพื่อชมทะเลแหวกจากมุมสูงอีกด้วย ต่อไปเราไปดูหาดที่ขึ้นชื่อของเกาะเต่ากันค่ะ หาดทรายรีเป็นหาดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ชายหาดมีความยาวเกือบ 2 กิโลเมตร หาดทรายเป็นสีขาวน้ำใสสะอาด ผู้คนจำนวนมากนิยมมาพักผ่อนที่หาดนี้ เพราะมีร้านอาหารและที่พักหลายแห่ง และที่นี่ยังเหมาะแก่การดูพระอาทิตย์ตกมากที่สุดอีกด้วย อ่าวแม่หาด อ่าวแม่หาดเป็นที่ตั้งของท่าเรือต่างๆของเกาะเต่า แล้วอ่าวแม่หาดยังเป็นแหล่งช้อปปิ้งของที่ระลึก เสื้อผ้าสำหรับใส่ชายทะเล เกมสำหรับเล่นตามชายหาดและเครื่องประดับแฮนด์เมด นอกจากนี้อ่าวแม่หาดยังมีร้านขายของชำอยู่มากมาย ที่นี่คุณสามารถเลือกซื้อผลไม้สด หรือวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารได้ อ่าวฉลก อ่าวฉลกตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะเต่า จากอ่าวฉลกสามารถมองเห็นเกาะพะงัน เกาะสมุย และหมู่เกาะอ่างทองได้ อ่าวฉลกมีพื้นที่ทรายที่ค่อยๆไล่ระดับความลึก ชายหาดจึงมีน้ำตื้นเหมาะแก่การเล่นน้ำพักผ่อนของครอบครัวที่มีเด็ก ส่วนที่หัวแหลมทางด้านตะวันออกของอ่าว มีหินขนาดใหญ่ที่เป็นสัญลักษณ์ของเกาะเต่าตั้งอยู่ ชื่อว่าหินตาโต๊ะ นอกจากนี้ยังมีศาลยายแมะและพ่อตาโต๊ะ ที่ชาวบ้านเกาะเต่าบูชาและสักการะ โดยชาวเกาะเต่ามีความเชื่อว่า วิญญาณของยายแม้และพ่อตาโต๊ะ คอยปกป้องรักษาชาวเกาะเต่าให้พ้นจากภัยอันตรายตามธรรมชาติ และความโชคร้ายโดยเฉพาะเมื่อต้องเดินทางทางเรือ ศาลยายแม้และพ่อตาโต๊ะเป็นสถานที่ที่ชาวเกาะเต่าให้ความสำคัญและเคารพเป็นอย่างมาก แต่เกาะเต่าไม่ได้มีความน่าสนใจเพียงแค่นี้ เพราะยังมีกิจกรรมที่คุณสามารถทำได้อีกมากมาย แต่กิจกรรมที่น่าสนใจที่สุดของเกาะเต่าคือการดำน้ำ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก นิยมมาดำน้ำในเกาะเต่าแห่งนี้ เพราะที่นี่ติดท็อป 5 สถานที่ดำน้ำที่สวยงามที่สุดของโลก เกาะเต่ารายล้อมด้วยหินใต้น้ำขนาดใหญ่ที่ปกคลุมด้วยแนวปะการัง สวยงามอีกทั้งมีสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่อุดมสมบูรณ์และอยู่ห่างจากฝั่งเพียงไม่กี่เมตร สภาพแวดล้อมทางทะเลของเกาะเต่ามีความสวยงามอย่างมาก และสัตว์ทะเลมากมายหลายชนิดที่คุณจะได้เจอหากคุณไปดำน้ำ เกาะเต่าไม่ได้มีดีแค่ดำน้ำเท่านั้น แต่ยังมีกิจกรรมอย่างอื่นที่รอคอยคุณอยู่ รับรองว่ามาเกาะเต่าไม่มีวันเบื่อแน่นอนค่ะ และนี่คือบรรยากาศของการดำน้ำค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับการแนะนำกิจกรรมที่น่าสนใจของเกาะเต่า หาด และประวัติความเป็นมาของเกาะเต่านะคะ ต่อไปเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าทำไมผู้คนถึงชอบมาเที่ยวเกาะเต่า และชอบอะไรเกี่ยวกับเกาะเต่าบ้าง
ค่ะทำไมถึงมาเที่ยวเกาะเต่าอะคะ
ที่นี่มีปะการังที่สวยนะคะ แล้วก็มันเป็นสวรรค์ของนักดำน้ำเลย ทั่วโลกก็มาที่นี่
I think it's lovely, really, really pretty island.
I'm traveling here and I really like playing the volleyball every night. That's one of my favorite things to do.
I like scuba diving, the corals, I like it. Also snorkeling is good in Koh Tao.
เพราะว่าเกาะเต่าอยู่ง่าย แล้วก็ไปไหนมาไหนง่าย แล้วก็ได้ดู sunset ทุกวันแล้วก็ people น่ารักก็ happy อากาศดีด้วย
ชอบทุกอย่างชอบน้ำชอบความเป็นอยู่ชอบการเดินทางชอบธรรมชาติ
I like to swim. Yeah, do some hikes. Some, yeah, visit the viewpoint, go to the beach.
Koh Tao's awesome. It's one of the best island I've been in Thailand so far.
ก็อยากให้ทุกคนมาลองใช้ชีวิตดูแบบ ลองดูสัก week หนึ่งเราจะรู้ว่าทำไมแบบคนถึงกลับมาที่เกาะเต่า
เมืองไทยนะคะยังมีที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวแล้วก็น่าอนุรักษ์รักษาไว้ ไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่เท่าเที่ยวเมืองไทยนะคะ มาเที่ยวเกาะเต่ากัน
Guys, you should come to Koh Tao. It's the best.
I really think you guys should come visit Koh Tao. It's amazing.
Yeah, for everyone, this is a good place to come diving. Cheap and good. Yeah, so welcome.